บทเรียนชีวิตโรมตอนที่ สี่สิบสอง ได้รับความรอดในชีวิตจากลัทธิปัจเจกนิยม โรมบทที่ห้าข้อสิบคือกุญแจสำคัญ เพราะพระคัมภีร์ข้อนี้เป็นจุดสิ้นสุดของช่วงตอนหนึ่ง และเป็นจุดเริ่มต้นของอีกช่วงตอนหนึ่ง ข้อนี้ครอบคลุมทั้งการตายที่ทำการคืนดีของพระคริสต์ และชีวิตที่ทำการช่วยให้รอดของพระคริสต์ การคืนดีย่อมครอบคลุมถึงการไถ่และการโปรดให้ชอบธรรม พระคริสต์ทรงตายบนกางเขนเพื่อการไถ่ของเรา เราจึงได้รับการโปรดให้ชอบธรรมจากพระเจ้า และคืนดีกับพระองค์โดยการไถ่ บัดนี้ก็ไม่มีอะไรขวางกั้นระหว่างเรากับพระเจ้าแล้ว แต่เรายังคงมีปัญหาทางทัศนะภายในอยู่หลายอย่าง ด้วยเหตุนี้หลังจากที่เราได้คืนดีกับพระเจ้าแล้ว เรายังจำเป็นต้องได้รับความรอดในชีวิตของพระคริสต์ด้วย เนื่องจากการคืนดีโดยการตายของพระคริสต์คือข้อเท็จจริงที่ได้สำเร็จสมบูรณ์ไปแล้ว ในข้อสิบเปาโลจึงกล่าวถึงการคืนดีด้วยกริยาที่อยู่ในรูปอดีตกาล แต่เนื่องจากเรายังคงอยู่ในขั้นตอนของการได้รับความรอดในชีวิต เปาโลจึงกล่าวถึงการได้รับความรอดในชีวิตของพระคริสต์ด้วยกริยาที่อยู่ในรูปกาลอนาคต ในข่าวสารตอนนี้เราจะพิจารณาถึงการได้รับความรอดในชีวิตจากลัทธิปัจเจกนิยม เจ็ดสิ่งที่อยู่ในด้านลบ ในหนังสือโรมเปาโลกล่าวว่าเราจะต้องได้รับความรอดจากสิ่งที่อยู่ในด้านลบทั้งหมดเจ็ดเรื่อง เราได้มองเห็นไปแล้วว่าเรื่องแรกก็คือกฎของความบาป กฎของความบาปทำงานอย่างปกติวิสัยและอัตโนมัติอยู่ในเนื้อหนังของเรา ซึ่งก็คือในร่างกายที่ตกต่ำของเรา กฎของความบาปคือฤทธิ์อำนาจแห่งความชั่วที่ดำเนินการอย่างปกติวิสัยอยู่ในตัวเรา เรื่องที่สองคือการอยู่ฝ่ายโลก เราเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่อยู่ฝ่ายโลก จากนั้นก็ถูกเลี้ยงจนเติบโตขึ้นมาให้อยู่ฝ่ายโลก การอยู่ฝ่ายโลกคือสิ่งที่เราเป็น ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นทัศนะภายในและเกี่ยวข้องกับการก่อรูปของเรา ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่จำเป็นต้องสอนเด็กคนไหนให้รักฝ่ายโลกเลย เพราะสิ่งที่อยู่ในนิสัยของเขาย่อมทำให้เขารักฝ่ายโลกอยู่แล้ว การรักฝ่ายโลกคือองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่อยู่ในการก่อรูปที่ตกต่ำของเรา เรื่องที่สามคือการอยู่ฝ่ายธรรมชาติ เราทุกคนล้วนมีชีวิตธรรมชาติและสันดานตามธรรมชาติ สิ่งที่ก่อรูปขึ้นเป็นตัวเรานั้นอยู่ฝ่ายธรรมชาติ องค์ประกอบที่อยู่ฝ่ายธรรมชาติทั้งหมดนี้ล้วนเป็นศัตรูของพระเจ้า พระเจ้าไม่ทรงมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวตนธรรมชาติ ชีวิตธรรมชาติ เรี่ยวแรงตามธรรมชาติ สันดานตามธรรมชาติ หรือความสามารถตามธรรมชาติของเราเลย องค์ประกอบฝ่ายธรรมชาติเหล่านี้อยู่ลึกลงไปในสิ่งที่เราเป็น โดยอยู่ลึกกว่ากฎแห่งความบาปมาก กฎแห่งความบาปนั้นมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อหนังของเราเป็นสำคัญ ขณะที่ตัวตนธรรมชาติของเราคือตัวเราเอง เราจำเป็นต้องถูกช่วยให้รอดในชีวิตของพระคริสต์ให้พ้นจากสิ่งที่อยู่ฝ่ายธรรมชาติของเรา เพื่อเห็นแก่พระประสงค์ของพระเจ้า เรายังจำเป็นต้องได้รับความรอดจากลัทธิปัจเจกนิยมของเรา ซึ่งก็คือรอดจากการเป็นเอกเทศด้วย เนื่องจากเราทุกคนมีแนวโน้มที่จะเป็นเอกเทศ จึงไม่มีใครที่อยู่ฝ่ายธรรมชาติ แล้วยังอยากเป็นหนึ่งกับผู้อื่น ชีวิตสมรสของเราย่อมเปิดโปงว่าเราช่างเป็นเอกเทศยิ่งนัก เนื่องจากเราเป็นเอกเทศ ฝ่ายภรรยาจึงไม่ชอบพึ่งพิงสามีของตัวเอง ส่วนสามีก็ไม่ชอบพึ่งพิงภรรยาของตัวเอง แต่จุดมุ่งหมายของพระเจ้าไม่ใช่การได้มาซึ่งกลุ่มของผู้เชื่อที่เป็นเอกเทศ ตรงกันข้ามจุดมุ่งหมายของพระเจ้าต้องการก่อสร้างพระกายเพื่อทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จเป็นจริง ถ้าอยากให้พระประสงค์นี้สำเร็จลุล่วง เราก็จำเป็นต้องถูกช่วยให้รอดจากลัทธิปัจเจกนิยม ชีวิตของพระคริสต์ยังช่วยเราให้รอดจากการชอบหาเรื่องแตกแยกด้วย แม้เรามีการพูดคุยกันอย่างมากถึงความเป็นหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเราไม่ชอบที่จะเป็นหนึ่ง การเป็นหนึ่งคือการถูกจำกัด ถูกผูกมัด และในที่สุดก็ถูกประหาร ท่ามกลางศาสนาคริสต์ในวันนี้มีความเป็นหนึ่งอยู่ที่ไหน แม้จะผ่านมาหลายศตวรรษแล้ว ท่ามกลางคริสเตียนก็ยังคงขาดความเป็นหนึ่ง มีแต่การแตกแยกครั้งแล้วครั้งเล่า แทนที่จะมีความเป็นหนึ่ง การแตกแยกทั้งปวงล้วนมาจากองค์ประกอบแห่งการชอบหาเรื่องแตกแยก ซึ่งอยู่ในนิสัยที่ตกต่ำของเรา เรื่องที่หกซึ่งอยู่ในด้านลบที่เราจะต้องถูกช่วยให้รอดคือลักษณะของตัวเอง สิ่งที่เราเรียกว่าลักษณะของตัวเองนี้ หมายถึงลักษณะที่ปรากฏหรือการสำแดงของตัวเองซึ่งอยู่ฝ่ายธรรมชาติ เราจำเป็นต้องถูกช่วยให้รอดจากลักษณะของตัวเอง โดยการถอดแบบตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระเจ้า มีหลายด้านที่เรายังคงไม่มีลักษณะของพระคริสต์ แต่ยังคงมีลักษณะของตัวเอง ดังนั้นเราจึงต้องถูกช่วยให้รอดในชีวิตจากลักษณะของตัวเอง และจะถูกถอดแบบตามพระลักษณะของพระคริสต์ผู้มีสง่าราศี เรื่องสุดท้าย เรายังต้องถูกช่วยให้รอดจากร่างกายตามธรรมชาติของเราด้วย ในที่สุดร่างกายของเราจะได้รับสง่าราศีในความรอดที่ครบบริบูรณ์ของพระเจ้า วันนั้นจะมาถึง คือวันที่ร่างกายทางกายภาพของเราจะถูกเปลี่ยนรูปลักษณะ การโปรดให้ชอบธรรม ชีวิตและการก่อสร้าง ในฐานะที่หนังสือโรมเป็นเค้าโครงที่แสดงถึงการดำเนินชีวิตคริสเตียนและการดำเนินชีวิตคริสตจักรเอาไว้อย่างครบถ้วน หนังสือเหล่านี้จึงได้เปิดเผยถึงการโปรดให้ชอบธรรมเป็นอันดับแรก เนื่องจากผลของการโปรดให้ชอบธรรมคือการได้รับชีวิต ช่วงตอนที่ต่อจากการโปรดให้ชอบธรรมจึงกล่าวถึงชีวิต ชีวิตนำไปสู่การก่อสร้างซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกกล่าวไว้ในช่วงสุดท้ายของหนังสือโรม ดังนั้นเราจึงอาจสรุปหนังสือโรมได้ด้วยสามคำนี้ คือการโปรดให้ชอบธรรม ชีวิต และการก่อสร้าง ทั้งการโปรดให้ชอบธรรมและชีวิตต่างก็ไม่ใช่เป้าหมายของพระเจ้า เป้าหมายของพระเจ้าคือการก่อสร้างคริสตจักรในฐานะพระกาย เพื่อการสำแดงของพระคริสต์ และในฐานะบ้านเพื่อเป็นที่ประทับของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้หนังสือโรมจึงเริ่มต้นด้วยการโปรดให้ชอบธรรม มุ่งหน้าไปสู่ชีวิต และจบลงด้วยการก่อสร้าง เมื่อเราได้รับความรอด การไถ่ การโปรดให้ชอบธรรม และคืนดีกับพระเจ้าแล้ว ไม่ใช่ว่าเราต้องรอคอยอยู่เฉยๆ ให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมา เรากำลังถูกก่อสร้างอยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักร เพื่อการสำเร็จเป็นจริงแห่งพระประสงค์ของพระเจ้า เมื่อเริ่มต้นด้วยการโปรดให้ชอบธรรมแล้ว เราจึงต้องมุ่งหน้าต่อไป โดยการมีประสบการณ์ต่อชีวิต เพื่อจะบรรลุถึงเป้าหมายแห่งการก่อสร้าง ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ต่อชีวิต ไม่มีการก่อสร้าง องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่มีหนทางที่จะเสด็จกลับมาได้ อุปสรรคที่ใหญ่หลวงที่สุดสำหรับการก่อสร้าง ท่านตระหนักหรือไม่ว่าตัวเราเองก็คืออุปสรรคที่ใหญ่หลวงที่สุดสำหรับการก่อสร้าง นี่คือสาเหตุที่เปาโลไม่ได้เอ่ยถึงพระกายเลย จนมาถึงบทที่สิบสอง หลังจากที่เขาได้กล่าวถึงการไถ่ การโปรดให้ชอบธรรม การแบ่งแยกบริสุทธิ์ และการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว การก่อสร้างพระกายย่อมเกิดขึ้นหลังจากขั้นตอนทั้งหมดที่ว่ามานี้ การโปรดให้ชอบธรรมอยู่ในบทที่ หนึ่งถึงสี่ การแบ่งแยกบริสุทธิ์อยู่ในบทที่ ห้าถึงแปด และการเปลี่ยนแปลงอยู่ในบทที่ สิบสอง จากนั้นเปาโลจึงเริ่มกล่าวถึงการก่อสร้างพระกาย โดยเริ่มจากบทที่ สิบสอง ข้อ สี่ ใครก็ตามที่ยังคงอยู่ฝ่ายโลก หรืออยู่ฝ่ายธรรมชาติ ย่อมไม่อาจก่อสร้างกับผู้อื่นได้ ถ้าอยากก่อสร้างกับผู้อื่น เราก็จำเป็นต้องรับการโปรดให้ชอบธรรม แบ่งแยกบริสุทธิ์ และเปลี่ยนแปลงมาก่อน เราทุกคนล้วนมีปัญหาเกี่ยวกับความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเรา ถ้าเรายังคงอยู่ในความคิด อารมณ์ และความตั้งใจที่อยู่ฝ่ายธรรมชาติของเรา เราก็ไม่อาจเป็นหนึ่งได้ แนวคิด ทัศนคติ และจินตนาการที่แปลกประหลาดซึ่งมีอยู่ในความคิดของเรา ทำให้เราไม่อาจก่อสร้างกับผู้อื่นได้ อารมณ์ของเรายังควบคุมได้ยากกว่าความคิดอีก และความตั้งใจที่ดื้อด้านของเรา ก็เป็นเหตุของปัญหาอีกมากมาย เนื่องจากปัญหาเหล่านี้ คริสตจักรจึงยังไม่ถูกก่อสร้าง ถึงแม้คริสตจักรจะดำรงอยู่มานานกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ปีแล้วก็ตาม องค์พระเยซูเจ้าทรงยังไม่กลับมา เพราะพระองค์ยังคงไม่ได้รับมาซึ่งการก่อสร้าง วิวรณ์บทที่สิบเก้าบ่งชี้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จกลับมารับเจ้าสาว ซึ่งเป็นรูปกายจริงแห่งกลุ่มชน ในที่สุดองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงได้รับมาซึ่งการก่อสร้างและเจ้าสาว ถ้าเราไม่ร่วมมือกับพระองค์ในเรื่องนี้ พระองค์จะทรงไปหาผู้อื่นที่ยินดีร่วมมือกับพระองค์ เมื่อข้าพเจ้ามีประสบการณ์อยู่ในชีวิตคริสตจักรมาหลายปี ข้าพเจ้าจึงรู้ถึงสิ่งที่เป็นปัญหา กระทั่งสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ ซึ่งขัดขวางการก่อสร้างพระกาย ถึงอย่างนั้นข้าพเจ้าก็ยังแน่ใจอย่างเต็มเปี่ยม ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าสามารถที่จะได้มาซึ่งการก่อสร้าง วันหนึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงได้มาซึ่งการก่อสร้างที่พระองค์ปรารถนา ข้าพเจ้าเชื่อว่าหลายคนที่อยู่ท่ามกลางเราจะยอมให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำการงานแห่งการก่อสร้างคริสตจักรให้สำเร็จสมบูรณ์ด้วยความยินดี ภาระของเราไม่ใช่การทำงานในปริมาณมาก แต่เป็นการมองเห็นการก่อสร้างที่แท้จริงท่ามกลางวิสุทธิชนทั้งหลายเพื่อการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เปิดออกต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ในการเปิดโอกาสให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงได้มาซึ่งการก่อสร้างนั้น เราไม่ควรพยายามไปทำอะไรเลย แต่เราควรเปิดออกต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและทูลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เราตระหนักว่าในตัวเราเองนั้น เราหมดหวังแล้ว ความคิด อารมณ์และความตั้งใจของเราล้วนเป็นปัญหาใหญ่ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เราเชื่อว่าพระองค์ทรงสามารถทำได้ พระองค์ทรงบันดาลสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้น ดังนั้นเราจึงขอเปิดออกต่อพระองค์ และยินดีคล้อยตามพระองค์ พระองค์เจ้าข้า เราขอวางตัวเองไว้บนแท่นบูชา โดยพระเมตตาของพระองค์ โปรดกระทำทุกสิ่งที่พระองค์ทรงปรารถนาบนตัวเรา โปรดทำทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อจัดการกับความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเรา จัดการกับความคิด อารมณ์ และความตั้งใจ ชีวิตสมรสของเราย่อมทดสอบว่าเราถูกก่อสร้างไปมากแค่ไหนแล้ว ท่านเป็นหนึ่งกับสามีหรือภรรยาของท่านอย่างแท้จริงหรือไม่ ในชีวิตสมรสนั้นเรามีโอกาสที่จะเรียนรู้ว่าการก่อสร้างในการดำเนินชีวิตคริสตจักรนั้นมีความหมายว่าอย่างไร องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเคยชี้ให้ข้าพเจ้าเห็นมาหลายครั้งแล้วว่า ถ้าข้าพเจ้าไม่สามารถก่อสร้างกับภรรยาของข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้าก็อย่าหวังที่จะไปก่อสร้างกับผู้อื่นได้เลย ถ้าจะก่อสร้างกับสามีหรือภรรยาของเรา หรือกับผู้อื่นที่อยู่ในคริสตจักร ความคิดอารมณ์และความตั้งใจของเราก็ต้องถูกจัดการเสียก่อน ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น เราเป็นอยู่เพื่อการฟื้นฟูพระคริสต์และคริสตจักรสำหรับก่อสร้างพระกายของพระคริสต์ ในวันนี้เรื่องสำคัญสำหรับเราก็คือการก่อสร้าง การก่อสร้างนั้นขึ้นอยู่กับการจัดการกับความคิด อารมณ์และความตั้งใจอย่างสิ้นเชิง ปัญหาในวันนี้ไม่ได้อยู่ที่ใจของเราหรือเหตุจูงใจของเรา แต่อยู่ที่ความคิด อารมณ์และความตั้งใจของเรา การปรนนิบัติของคริสตจักรในบางด้านไม่มีความกลมเกลียวกัน เพราะวิสุทธิชนบางคนมีทัศนคติหรือความรู้สึกที่แตกต่างกับผู้อื่น บางคนก็มีความตั้งใจที่แข็งมาก และต้องการให้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา ความตั้งใจที่แข็งอย่างนี้คือองค์ประกอบแปลกปลอมในพระกายของพระคริสต์ ทัศนคติและความรู้สึกที่แปลกประหลาดของเรา ก็เป็นองค์ประกอบแปลกปลอมที่ทำให้พระกายเสียหาย เนื่องจากความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเราทุกคนล้วนมีปัญหา เราจึงจำเป็นต้องได้รับพระเมตตาและพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะถวายตัวเราเองแด่พระองค์ ให้พระองค์จัดการกับเราได้ หลายคนได้ถวายตัวเองแด่พระคริสต์และคริสตจักรแล้ว แต่ความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเขาก็ยังคงเป็นปัญหา กรณีนี้บ่งชี้ว่าปัญหาในเรื่องการก่อสร้างไม่ใช่ปัญหาทางภายนอก แต่เป็นปัญหาที่อยู่ภายใน สภาพแวดล้อมทางภายนอกของการดำเนินชีวิตคริสตจักร คือสิ่งที่มาทดสอบดูสิ่งที่เราเป็นซึ่งอยู่ภายใน ซึ่งจะเปิดโปงว่าเราเป็นอย่างไรในความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเรา ชีวิตสมรสก็เปิดโปงเราในเรื่องเหล่านี้เช่นเดียวกัน ถ้าไม่ใช่เพราะภรรยาหรือสามีของเรา เราก็คงยังรู้จักตัวเองได้ไม่ดีพอ เราขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับการเปิดโปงที่อยู่ในชีวิตสมรสของเรา ตอนที่ยังไม่แต่งงาน เราอาจเห็นว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์ เป็นคริสเตียนที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้า และแสวงหาพระองค์เสมอ แต่ชีวิตสมรสก็มาเปิดโปงเรา ความบริสุทธิ์ทั้งปวงของเราจึงแหลกเป็นชิ้นๆ และเราก็ค้นพบว่าสภาพการของเรานั้นน่ากลัวขนาดไหน ชีวิตคริสตจักรยังเปิดโปงเราได้มากกว่าชีวิตสมรสเสียอีก เพราะชีวิตคริสตจักรมีความจริงจังมากกว่าชีวิตสมรส ถ้าไม่ดำเนินชีวิตคริสตจักร เราก็อาจคิดว่าเราไม่มีปัญหาอะไร และคิดว่าเราเป็นอยู่เพื่อพระคริสต์และคริสตจักร แต่เมื่อถูกผู้อื่นที่อยู่ในชีวิตคริสตจักรทำให้ขุ่นเคือง เราจึงได้พบว่าเรามีปัญหาที่อยู่ภายใน ทั้งในความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเรา เมื่อเรามองเห็นเรื่องนี้ เราจำเป็นต้องอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ทรงช่วยเราให้รอดในชีวิตของพระองค์ ถ้าอยากได้รับความรอดในชีวิตจากองค์ประกอบในด้านลบที่เป็นทัศนะภายในเหล่านี้ ซึ่งอยู่ในตัวเรา เราก็จำเป็นต้องได้รับพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างมาก เราควรอธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าไม่มีความมั่นใจในตัวข้าพเจ้าเองเลย ข้าพเจ้าเฝ้าหวังให้พระองค์ทรงเมตตาต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอวางตัวเองไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ให้พระองค์ทรงทำงานอยู่ในข้าพเจ้า พระองค์เจ้าข้า โปรดให้ข้าพเจ้าคงอยู่บนแท่นบูชา และให้ข้าพเจ้าเปิดออกต่อพระองค์เสมอ โปรดจัดการกับความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของข้าพเจ้า ตามที่พระองค์ทรงปรารถนา เพื่อเห็นแก่การก่อสร้างของพระองค์ ถ้าเรายินดีถวายตัวเองแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นนี้ เราก็มีทางที่จะก่อสร้างกับผู้อื่นได้ ถ้าเราอยากได้รับความรอดจากลัทธิปัจเจกนิยม และถูกก่อสร้างขึ้นในพระกาย เราก็ต้องยอมให้องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงจัดการกับความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเรา ตามที่พระองค์ทรงปรารถนา ยอมให้พระคริสต์ทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในเรา ถ้าเราต้องการให้ชีวิตของพระคริสต์มาช่วยเราให้รอด เราก็ต้องยอมให้พระองค์ทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในเรา เรามีพระคริสต์เป็นชีวิตอยู่ภายในเราแล้วก็จริง แต่ความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเราก็ยังคงแข็งมาก ในเวลาส่วนใหญ่ที่เรามีอยู่นั้น เรามักจะไม่ให้พระคริสต์ทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในเราได้อย่างเสรี นี่คือสาเหตุที่เราต้องวางตัวเราไว้บนแท่นบูชา ต้องอธิษฐานให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้เราเปิดออกต่อพระองค์เสมอ และต้องยอมให้พระองค์มาจัดการกับส่วนต่างๆที่อยู่ในตัวเรา เช่นนี้พระองค์จึงมีโอกาสที่จะมีชีวิตเป็นอยู่ในเราได้ ในคาลาเตียบทที่สองข้อยี่สิบเปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าที่พระคัมภีร์ข้อนี้เอ่ยถึงนั้นอยู่ในความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเรา ปัญหาต่างๆในชีวิตสมรสและชีวิตคริสตจักรก็มีสาเหตุมาจากข้าพเจ้านี้เอง เราอาจรู้หลักธรรมว่าข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว และยังอาจป่าวประกาศเรื่องนี้อย่างหนักแน่นด้วย แต่ความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเราก็ยังคงแข็งอยู่เหมือนเดิม ในเวลาที่ความคิดของเราเข้มแข็ง อารมณ์ของเราถูกกระตุ้น และความตั้งใจของเราตั้งมั่น เมื่อนั้นเราจงระวังให้ดี ตราบใดที่เรายังยอมให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะ องค์พระเยซูเจ้าที่อยู่ภายในเราก็ต้องลงจากบัลลังก์ ไม่มีโอกาสที่จะมีชีวิตเป็นอยู่ในเรา ถ้าเราฉุดองค์พระเยซูเจ้าลงมาจากบัลลังก์อย่างนี้ การได้รับความรอดในชีวิตของพระองค์ก็จะเป็นแค่หลักธรรมต่อเราเท่านั้น พระองค์จะไม่ใช่ผู้ที่มีชีวิตเป็นอยู่ในเรา แต่ข้าพเจ้าจะยังคงมีชีวิตเป็นอยู่ต่อไป ถูกเปิดโปงและรับการช่วยให้รอด เราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าชีวิตสมรสย่อมจะเปิดโปงเรา เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น ฝ่ายสามีก็มีแนวโน้มที่จะโทษภรรยา ส่วนภรรยาก็มีแนวโน้มว่าจะโทษสามี นอกจากนั้นทั้งคู่ยังมีแนวโน้มว่าจะแอบโทษองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วย แต่ถ้าเราไม่มีภรรยาหรือสามีที่เรามีอยู่ในเวลานี้ เราคงจะไม่ถูกเปิดโปงอย่างถึงที่สุด บางคนพอเกิดปัญหาในชีวิตสมรสขึ้นมา เขาก็คิดจะหย่าร้าง ทำนองเดียวกัน เมื่อบางคนพบว่าคริสตจักรไม่ครบสมบูรณ์ พวกเขาก็คิดจะหย่าร้างกับชีวิตคริสตจักร หลายคนใฝ่ฝันถึงชีวิตคริสตจักรในอุดมคติ แต่หลังจากที่ช่วงดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ในชีวิตคริสตจักรของพวกเขาสิ้นสุดลงแล้ว เขาก็รู้สึกผิดหวัง เมื่อเขาเผชิญกับปัญหาต่างๆในคริสตจักร เขาก็เริ่มสงสัยว่าคริสตจักรเป็นคริสตจักรจริงๆหรือไม่ สิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำหนดไว้นั้นไม่เคยผิดพลาดเลย การสมรสทุกคู่ล้วนถูกพระเจ้ากำหนดไว้เพื่อทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จเป็นจริง ทุกครั้งที่เราถูกเปิดโปงในชีวิตสมรสของเรา เราควรขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า การเปิดโปงนี้มีเพื่อการช่วยให้รอดขององค์พระผู้เป็นเจ้า จุดมุ่งหมายขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือการเปิดโปงเราเพื่อจะช่วยเราในชีวิตของพระองค์ให้พ้นจากตัวตนธรรมชาติของเรา เมื่อเราถูกเปิดโปงแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงมีโอกาสที่จะมีชีวิตเป็นอยู่ในเราได้ ทั้งในชีวิตสมรสและชีวิตคริสตจักร ล้วนทำให้เราถูกเปิดโปง เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในเรา ดังนั้นอย่าไปโทษสามีหรือภรรยาของท่านเลย อย่าโทษคริสตจักรด้วย และอย่าไปโทษองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ท่านควรทูลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับสถานการณ์นี้ ข้าพเจ้ารักคริสตจักร ไม่ใช่เพราะคริสตจักรครบสมบูรณ์ แต่เพราะคริสตจักรได้เปิดโปงข้าพเจ้า พระองค์เจ้าข้า โปรดวางข้าพเจ้าไว้บนแท่นบูชา และจัดการกับความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของข้าพเจ้า เพื่อพระองค์จะทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในข้าพเจ้า ขณะที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในเรา พระองค์ก็ทรงช่วยเราให้รอด ชีวิตที่ทำการช่วยให้รอดของพระองค์จะทำงานในขณะที่พระองค์มีโอกาสที่จะมีชีวิตเป็นอยู่ในเราเท่านั้น แต่ถ้าพระองค์จะมีชีวิตเป็นอยู่ในเรา เราก็ต้องถวายตัวเราแด่พระองค์ก่อน การถวายตัวเช่นนี้มีความเกี่ยวข้องกับการจัดการกับความคิด อารมณ์และความตั้งใจของเราในทางปฏิบัติจริง เราทุกคนล้วนจำเป็นต้องได้รับความรอดในชีวิตของพระคริสต์ ถ้าเราจะได้รับความรอดในชีวิตของพระองค์ เราก็จำเป็นต้องผ่านขั้นตอนที่ยาวนานของการเปิดโปง โดยเฉพาะในเรื่องลัทธิปัจเจกนิยมของเรา ถ้าเราอยากถูกก่อสร้างเข้าด้วยกัน เราจำเป็นต้องถูกเปิดโปงในเรื่องความคิด อารมณ์ และความตั้งใจที่อยู่ฝ่ายธรรมชาติของเรา เมื่อเราถูกเปิดโปง ตัวตนภายในของเราจึงยอมสยบต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็มีอิสระที่จะมีชีวิตอยู่ภายในเรา จากนั้นชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเราให้รอดจากการเป็นเอกเทศ เมื่อเราได้รับความรอดในชีวิตของพระองค์ เราก็กลายเป็นพระกายและเป็นอวัยวะของกันและกัน ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดเมตตาต่อเรา ให้เรามองเห็นความจำเป็นที่เราจะต้องได้รับความรอดในชีวิตของพระองค์ ให้พ้นจากลัทธิปัจเจกนิยมเพื่อการก่อสร้างพระกาย จบตอนที่ สี่สิบสอง ได้รับความรอดในชีวิตจากลัทธิปัจเจกนิยม จากหนังสือบทเรียนชีวิตโรมโดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่อการแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ ห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ไลน์ at Gospel Bookroom หรือ Facebook ของห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย